ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมษในช่วงครึ่งเดือนแรกในเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดาวพระศุกร์โคจรได้ตำแหน่งราชาโชค มีโอกาสมีเงินง่ายๆ มีเงินแบบยัดเยียด มีเงินก้อนผ่านมือเข้ามา มีโอกาสค้าขายดีเห็นกำไรนะฮะ มีเงิน ง่ายๆที่ไม่ต้องออกแรงนะฮะ ไม่ต้องใช้แรงมากนะฮะนะเกิดขึ้นกับดวงชะตา บางท่านจะมีคนมาช่วยเหลือเรื่องเงิน มีคนหยิบยื่นเงินให้นะให้มาเป็นตัวเงินหรือเป็นสิ่งของของมีค่าก็ได้นะฮะ จะได้มากหรือน้อยขึ้นอยู่กับรากชะตา รากชะตาดีเนี่ยในช่วงนี้นะฮะ ดาวการเงินที่โคจรได้ตำแหน่งราชาโชค จะมีเงินก้อนหลั่งไหลเข้ามานะฮะ บางท่านได้จับเงินล้านเลยทีเดียวนะฮะ ท่านใดที่รอเงินต่างๆอยู่ก็จะได้มาดาวการเงินโคจรในมุมสวยนะฮะ แต่ มีดาวการเงินเนี่ยโคจรจตุโกณกับดาวราหู รายจ่ายจะค่อนข้างเยอะ มีสิ่งมาริดรอนทรัพย์ มีสิ่งมาเบียดเบียนทรัพย์นะได้มากับต้องจับจ่ายออกไปอย่างรวดเร็วนะฮะ จะแปลอย่างหนึ่งว่านะฮะ อย่าให้ใครยืมเงินนะ มันจะถูกโกงนะฮะ มันจะถูกหักหลัง หรือมันจะได้ทวงหนี้นะฮะ นะ มันจะได้คืนช้า หรือเขาไม่มีให้เรานะฮะ นะ เป็นช่วงนี้ราหูค้นเงินค้นทองได้นะในช่วงจังหวะนี้ ท่านใดที่รอเงินเก่าอยู่นะฮะ อย่างเช่นเงินตกเบิกนะฮะ ต่างๆนะฮะ ก็จะมีโอกาสที่จะได้มา ในเดือนกันยายนเนี่ยนะฮะ มันจะแปลว่ามันมี passive income บางอย่าง เป็นเป็นเงิน มันมีเงินก้อนหนึ่งที่ไม่ต้องออกแรงอะนะ แบบเงินง่ายๆก็แล้วกันนะฮะ ช่วงนี้บอกไกล่เกลี่ยเจรจาทางการเงินนะฮะ แล้วจะสำเร็จสำหรับท่านใดที่มีการไกล่เกลี่ยผลประโยชน์ทางการเงินต่างๆ ก็จะมีความสำเร็จนะฮะ ในดวงดาวเนี่ยนะฮะ ดาวพระศุกร์เนี่ยโคจรอยู่ในเรือนที่สี่เนี่ยนะฮะ จะมีรายจ่ายไปเกี่ยวข้องกับบ้าน เกี่ยวข้องกับรถ เกี่ยวข้องกับการจัดการ เกี่ยวกับบ้าน เกี่ยวกับรถ เกี่ยวกับสิ่งปลูกสร้าง เกี่ยวกับที่อยู่อาศัยนะเกี่ยวกับร้านสำนักงานนะฮะ หรือมีรายจ่ายเกี่ยวพันกับบุคคลในครอบครัว หรือท่านใดที่แบบ รอเงินจากคนในครอบครัว รอเงินจากญาติพี่น้องก็กลับได้นะนะฮะ มันจะแปลว่าจะได้เงินกับญาติพี่น้อง หรือมีญาติพี่น้องมาเกี่ยวพันกับเรื่องเงินเงินทองทอง ในดวงดาวเนี่ยการอธิษฐานจิตขอพรเนี่ยจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วเสี่ยงนะฮะกลับเป็นคุณให้กับดวงชะตา การนำเงินไปทำบุญเป็นปัจจัยเกื้อหนุนดวงชะตาเป็นอย่างดี ดาวอาทิตย์ยังเป็นเกษตราธิบดีด้วยนะฮะเกษตราอาทิตย์สถิตสิงห์ปัญญายิ่งยศถาจะหาไหนทั้งรูปงามนามดีศิวิไลจะมีชัยแก่ศัตรูในหมู่พานท้ายว่าดีมีทรัพย์เป็นที่หนึ่งจะขึงขังโตใหญ่แผ่ไพศาล ดาวพระอาทิตย์โคจรอยู่ลักษณะนี้บางท่านได้ลูกค้ารายใหญ่ได้ลูกค้าชั้นดีนะฮะได้ลูกค้ามาซื้อเพิ่มมาซื้อซ้ำ นะฮะท่านใดที่มีบุตรบริวารจะได้การช่วยเหลือได้โชคดีเกี่ยวกับบุตรบริวารบางท่านได้เด็กได้สัตว์สองเท้าสี่เท้าเข้ามาอยู่แนบชิดแนบใกล้ แปลว่าเกิดโปรเจกต์ใหม่เกิดงานใหม่นะฮะได้ของมีค่ามีราคาถูกใจถูกจิต ดาวพระอาทิตย์นะฮะอยู่ในเรือนปุตตะมีโชคดีเกี่ยวกับเด็กเกี่ยวกับบุตรบริวารแน่นอนนะฮะ หรือว่าการผลิต่อออกผลอะไรใหม่ๆบางท่านเกิดโปรเจกต์ใหม่สินค้าตัวใหม่ผลิตภัณฑ์ใหม่ก็เกิดขึ้นได้ในดวงชะตา ดาวพระอาทิตย์ยังเล็งไปที่ดาวพระเสาร์นะฮะเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะนะฮะ มันก็จะแปลว่านะฮะ ในช่วงนี้การงานคุณจะเกิดเครดิตเกิดความไว้วางใจเกิดความน่าเชื่อถือต่อผู้พบเห็นต่อผู้ได้ทำงานร่วมนะต่อผู้นะอยู่ในวงการในวงงานของคุณนะฮะนะทำอะไรต่างๆนะฮะมีคนยอมรับมีคนรู้จักดาวเครดิตดาวชื่อเสียงเล็งไปในดาวที่ดาวพระเสาร์เป็นดาวการงานนะฮะจะเกิดโอกาสต่างๆทางการงานอยู่นะฮะทำอะไรต่างๆยังมีตัวช่วยยังมีคนช่วยเหลือส่งเสริมด้วยความหมายดาวคู่ธาตุไฟที่เล็งกัน ในดวงดาวเนี่ยนะฮะยังมีดาวพระพุธก็เล็งไปในที่ดาวเสาร์นะฮะเป็นดาวคู่สมพลนะฮะการขยายงานเกิดงานขยายงานเพิ่มนะฮะ มันก็จะมีเพื่อน ร่วมงานหรือมีเพื่อนมี connection เครือข่ายเข้ามาเกื้อกูลสนับสนุนทางการงานแต่ต้องบอกว่าขณะที่ทำงานเป็นตัวกลางตัวแทนนายหน้าราชการอย่างเงี้ยกลุ่มนี้จะดีนะในช่วงนี้ ด้านอสังหาริมทรัพย์ต่างๆก็ดีนะฮะเพราะดาวเสาร์คืออสังหาริมทรัพย์นะเกี่ยวข้องกับป่าไม้ต้นไม้นะเกี่ยวข้องกับร้านขายของชำเกี่ยวข้องกับปั๊มน้ำมันอะไรเงี้ยอยู่จุดลาภะอย่างนี้ดีนะฮะ ดาวพระเสาร์เนี่ยนะฮะโคจรอยู่จุดลาภะไปอีกสองปีโดยประมาณนะฮะเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีเมษก็ต้องไปตักตวงนะฮะนะการเกิดชิ้นงานชิ้นใหญ่ๆการสร้างสรรค์ชิ้นงานใหญ่ๆนะก็จะเกิดขึ้นได้นะฮะการสร้างลาภผลช่องทางผลประโยชน์ต่างๆเกี่ยวกับงานก็จะเกิดขึ้นด้วยความหมายกรรมมาลาภะการงานจะก่อเป็นผลประโยชน์ก่อเป็นความสำเร็จให้กับดวงชะตาบางท่านเกิดช่องทางรายได้ใหม่ๆในตอนนี้เนี่ยยังมีดาวคู่ครองโคจรได้ตำแหน่งราชาโชคบางท่านจะได้รับการช่วยเหลือจากคู่ครองหรือจากต่างเพศที่ไม่ใช่คู่ของคุณก็ได้ เป็นใครก็ได้นะในการช่วยเหลือได้คำชื่นชมได้การยินยอจากต่างเพศได้การสนับสนุนเรื่องงานหรือเรื่องเงินจากต่างเพศในดวงดาวเนี่ยนะฮะ มันจะแปลอย่างหนึ่งว่านะฮะ ดาวคู่ครองเนี่ยจตุโกณกับดาวราหูด้วยนะฮะจะมีแฟนคนอื่นเข้ามาเกี่ยวพันกับคุณหรือแฟนคุณจะเจ็บป่วยนะฮะ หรือจะมีเรื่องจุกจิกใจบ้างนะฮะนะแล้วก็ในดวงเนี่ยมันมีดาวพระอังคารเป็นดาวประจำตัวโคจรได้ตำแหน่งมหาจักร จะคิดการใหญ่จะมีแผนการใหญ่นะฮะมันแปลว่าคุณจะได้บุกเบิกหรือเริ่มต้นเพื่อทำอะไรบางสิ่งที่ไม่ยังไม่ถนัดมากนักหรือคุณจะมีให้คิดเรื่องหนี้สินหรือคดีความเกิดขึ้นบางท่านเกิดคดีความบางท่านได้ไปเช็คสุขภาพได้ไปหาหมอได้ไปโรงพยาบาล หรืออวัยวะบางส่วนของคุณชำรุดทรุดโทรมเกิดขึ้นได้ในดวงชะตา บางท่านเนี่ยจะมีอดีตศัตรูอยากมีคนที่คิดจะเป็นศัตรูกับคุณก็เป็นไปได้ด้วยแต่ดาวพฤหัสยังเคลื่อนผ่านดวงชะตาเรื่องราวขยับขยายเรื่องราวสุภเคราะห์สุภโชคสุภชัยยังเกิดขึ้นกับชะตาท่านใดที่ตกงานภายในหนึ่งเดือนนี้จะได้งานแน่นอนในเดือนกันยายนเนี้ยนะฮะเพราะดาวอาทิตย์เล็งไปในที่ดาวพระเสาร์เป็นคู่ธาตุไฟนะที่เป็นดาวงานของคุณ ท่านใดมีบุตรบริวารให้เครดิตกับบริวารให้มากเขาพร้อมที่จะช่วยเหลือส่งเสริมคุณนะฮะแต่ดาวพระพุธเนี่ยนะฮะจะเป็นจะเข้าเรือนเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะ นะและดาวเจ้าเรือนอลิเนี่ยนะฮะอลิอยู่ในเรือนปุตตะเนี่ยบุตรบริวารจะเจ็บป่วยบุตรบริวารบางคนจะถือดีกล้าต่อปากต่อคำบางคนเจอลูกค้าปัญญาอ่อนนะฮะ หลังปลายเดือนนะฮะไปปลายเดือนวันที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดอ่ะกันยาเนี่ยไปเนี่ยก็ต้องระวังมีปัญหากับเพื่อนฝูงญาติสนิทเพื่อนร่วมงานอะไรลักษณะนี้ก็เกิดขึ้นได้ดาวราชาโชคยังอยู่ในจุดพันธุนะคนในครอบครัวนะท่านใดที่มีคนในครอบครัวอยู่ก็เขาพร้อมที่จะช่วยเหลือส่งเสริมคุณมีอะไรก็ปรึกษาได้นะฮะ นะก็อวัยวะบางส่วนทำงานหนักด้วยนะฮะก็ต้องระวังสุขภาพให้มากชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยนะฮะดวงคนเรามันไม่เหมือนกันนะของของคุณเนี่ยถ้ารากชะตาดีภายใน หกปีเนี่ยนับจากเนี่ยมีโอกาสร่ำรวยขึ้นมาแบบทันตาเลยนะจะรวยก็รวยภายในหกปีเนี่ยนะฮะสำหรับท่านใดที่แบบรากชะตาแข็งแกร่งเพราะดาวมฤตยูอยู่ในเรือนการเงินท่านใดที่แบบรวยๆอยู่ก็ต้องอย่าประมาทเพราะมันก็จะมีเรื่องให้เสียหายทรัพย์สินเงินทองก็ได้ด้วยเพราะว่าดาวมฤตยูคือความตายอยู่เรือนการเงินดวงคนเรามันไม่เหมือนกันนะนะฮะต้องหาหมอดูเช็คนะฮะพื้นดวงอันนี้ทายโดยรวมโบราณเขาเลยมีเครื่องรางในการเสริมดวงชะตาเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจเป็นตัวเปิดพลังงานทางจิต ผมจะเอาเครื่องรางหนึ่งให้ดูนะนะเครื่องรางนี้ก็มีประสบการณ์นะนะฮะผมจะเอาประสบการณ์ให้ดูก่อน อันนี้พอดีเขาไลน์มาบอก นะฮะ เขาบอกว่าเขาบูชาเนี่ยตะกรุดนกคุ้มแปดทิศนะฮะไปเนี่ยเขาถูกหวยต่างประเทศได้เงินสามแสนนะฮะแล้วก็กำลังจะเอาไปปิดหนี้บ้านนะฮะ นะเขาบอกว่าตั้งแต่บูชาตะกรุดเนี่ยนะฮะ ก็มีเขาที่จะหนี้จะหมดแล้วเนี่ยนะฮะ นะหนี้บ้านหนูที่ผ่อนกับธนาคารกำลังจะหมดเนี่ยเขาบอก นะฮะ อีกท่านเนี่ยนะฮะนี่ประสบการณ์นะ เขาไลน์มาบอกนะฮะ ก็มันมีเรื่องอัศจรรย์เกิดขึ้นนะฮะพอดีเขาบอกว่าเขามีแฟนต่างประเทศเขาโอนเงินให้ สี่แสนห้าหมื่น บาทกำลังจะเอาไปปิดหนี้ที่มี และส่วนหนึ่งจะนำไปลงทุนขอบคุณอาจารย์มากอันนี้เขาบูชาตะกรุดนกคุ้มนะฮะเขาพกติดตัวตลอดเวลานะฮะ ผมจะเล่าให้ฟังนะมีเครื่องรางเนี่ยมันมีหลายสายหลายศาสตร์นะฮะอันนี้เครื่องรางเนี่ยนะฮะเป็นเครื่องรางที่เกี่ยวโยงกับศาสนานะอันนี้ในมือผมเนี่ยเป็นตะกรุดนกคุ้มแปดทิศเป็นตะกรุดโบราณนะฮะเป็นตะกรุดที่มีทั้งพุทธศาสตร์นะฮะโหราศาสตร์นะฮะและก็เทวศาสตร์ประกอบกันกับสามศาสตร์นะฮะกลายเป็นเครื่องรางสุดขลังนะฮะพุทธศาสตร์เนี่ยหมายถึงว่าการลงอักขระเนี่ยนะฮะก็เหมือนกับ อ่าก็คือเป็นอักขระโบราณสายพุทธนะฮะก็คือในในตะกรุดเนี่ยจะมีอักขระนะฮะเขียนคำว่านะในตัวลูกนกข้างในนี้นะฮะ แปลว่านะโมพุทธายะนะแปลว่าพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ที่จะมาลงบังเกิดนะฮะตรัสรู้ในภัทรกัปนี้นะฮะ ก็มีลูกนกทั้งหมดแปดตัวซึ่งเป็นตัวแทนของทิศโบราณทั้งแปดทิศในนี้นะฮะผ่านพิธีกรรมนะฮะแบบโบราณนะฮะ ที่ผมเอามาบูชาเนี่ยผมศึกษาอย่างจริงจังนะนะฮะซึ่งเป็นเครื่องรางที่เกี่ยวโยงกับศาสนาเป็นเครื่องรางชั้นสูงนะแล้วก็บูชาตัวเองด้วยแล้วเกิดเรื่องดีๆแต่ต้องบอกว่า ตะกรุดนกคุ้มแปดทิศเนี่ยนะฮะก็เหมาะพกติดตัวนะฮะเหมาะพกติดตัวเหมาะอ่าก็จะมีบทสวดสั้นๆนะห้าหกเจ็ดคำนะฮะนะแล้วก็เป็นการสรรเสริญสัจจะอธิษฐานของพระพุทธองค์คือมันมีที่มาที่ไปก็คือว่ามันมีในตำนานในศาสนามันมีช่วงหนึ่งเนี่ยฮะที่พระพุทธองค์เนี่ยเกิดไปเสวยหรือว่าเป็นลักษณะของบำเพ็ญเพียรภาวนาเป็นพระโพธิสัตว์ในร่างลูกนกคุ้มพ่อแม่บินออกจากรังเนื่องจากมีไฟป่ามาล้อมรอบจะไม่รังพระองค์ทำอะไรไม่ได้ขาก็เดินไม่ได้เพราะว่ายังเพิ่งออกจากไข่นะฮะแล้วก็ปีกก็ไม่มีจึงตั้งสัจจะอธิษฐานทำให้ไฟป่าหยุดเพราะนั้นมีความเชื่อว่าผู้ใดบูชาตะกรุดนกคุ้มเนี่ยนะฮะ ก็จะกันไฟทั้งแปดทิศนะฮะก็คือบ้านจะไม่ไฟไหม้และจะรักษาทรัพย์สินอยู่นะสำหรับท่านใดที่มีหนี้สินนะฮะหรือว่าผ่อนธนาคารอยู่อะไรเงี้ยมีหนี้เนี่ยนะฮะก็เหมาะบูชาท่านใดยังไม่มีบ้านมีรถเป็นของตัวเองก็เหมาะบูชาเหมือนลูกนกที่รักษารังของตนอยู่นะฮะไฟไม่ไหม้เป็นการบูชาแรงสัจจะอธิษฐานของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะท่านใดอยากได้นะตะกรุดโบราณนกคุ้มแปดทิศ